จังหวัดยะลาประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านการคอร์รัปชันสากล คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตครับ วันนี้นายธีรุต สุภววิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ร่วมเป็นประธานการประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวความคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ห้องศรียะลาชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยะลา ซึ่งการดำเนินการจากความร่วมมือระหว่างรัฐบาล สำนักงานปปช. สำนักงานปปท.องค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันประเทศไทย และภาคีเครือข่าย รับชมการถ่ายทอดสดจากส่วนกลาง ผ่านระบบซูมหรือ Facebook Fanpage ของสำนักงานปปช.ปลุกกระแสสังคมไม่ทนต่อการทุจริต หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมการประชุม ร่วมแสดงเจตจำนงทางการเมืองที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขการทุจริต เป็นวาระเร่งด่วน แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านการคอร์รัปชัน ด้วยการใช้กลไกกระบวนการประสานความร่วมมือกับภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน และภาคประชาสังคม ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่ยั่งยืน และยกระดับการรับรู้การทุจริตให้เพิ่มสูงขึ้น สำหรับวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากล คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ 9 ธันวาคม และให้ความสำคัญสะท้อนปัญหาการทุจริต เป็นปัญหาที่ทุกประเทศทั่วโลกต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ต่อเนื่องและเข้มข้นยิ่งขึ้นครับ